สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนพับมังกรสองหัวนะครับ ใช้กระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ หรือใช้ขนาดเท่า A4 แล้วตัดเอาก็ได้นะครับ แบบที่ผมเคยทำให้ดูนะครับ ตามคลิปอื่นนะครับ ขั้นแรก เลือกมุมใดมุมหนึ่งพับลงมาเป็นสามเหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นต่อมาพับครึ่งนะครับ แบบนี้ครับ จากนั้นกางออกนะครับ และพับด้านขวาเป็นเฉียงลงมาให้ประกบกับรอยเส้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ พับเลยนะครับ จากนั้นกางออก และใช้มือดึงตรงนี้ขึ้นนะครับ และใช้นิ้วและมือสอดเข้าไปนะครับ และใช้ทั้งฝ่ามือกดลง จากนั้นจับด้านบนไว้และกดลงตามรอยที่พับไว้เลยนะครับ สูตรนี้จะใช้ได้กับหลายชิ้นและหลายตัวนะครับที่ผมทำนะครับ ถ้าใครจำสูตรนี้ได้ก็สามารถทำไปได้เลยนะครับ ใครที่กำลังหัดทำอยู่ก็ค่อยๆหัดทำไปได้นะครับ ข้างนี้พับเฉียงด้านซ้ายนะครับ พับเลยครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ใช้กระดาษสีอะไรก็ได้ตามชอบเลยนะครับ ต่อมาจะได้เป็นรูปแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาให้พับด้านข้างมาหาเส้นกึ่งกลางนะครับ ประกบกับเส้นกึ่งกลางแบบนี้นะครับ พับทั้งสองข้างนะครับ และพับด้านบนลงมานะครับ ลงมาให้สุดเลยนะครับ ถ้าทำถูกจะได้ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นกางออกนะครับ เป็นรูปลักษณะ รอยแบบนี้นะครับ จากนั้นให้ดันตรงนี้ขึ้นนะครับ และพับด้านข้างเก็บเข้าไปตามรอยที่เราพับไว้เมื่อกี้เลยนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับ จากนั้นเอาลงนะครับ เสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นพลิกกลับและทำเหมือนกันหมดทุกขั้นตอนเลยนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ขึ้นนะครับ พับทั้งสองข้างเหมือนเดิมเลยนะครับ จากนั้นจะได้เป็นรูปแบบนี้นะครับ ทั้งชิ้นนะครับ เป็นลักษณะสามเหลี่ยมยาวแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เอาด้านบนลงมานะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ต่อมาให้เราพับ มุมบนตรงนี้ลงมาประกบกับรอยเส้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ พับลงมาเลยครับ จากนั้นกางออกนะครับ พลิกกลับและพับเหมือนเดิมเลยนะครับ จากนั้นกางออกอีกนะครับ และ จับกระดาษเป็นแบบนี้นะครับและดึงด้านข้างทั้งสองข้าง และ ดึงไปจนกว่าตรงนี้จะป่องพองนะครับ นี่นะครับ ให้มันป่องแบบนี้นะครับ และ ใช้นิ้วดันกดลงและพับเก็บเข้าไปตามรอยเลยนะครับ ทำไปพร้อมๆกับผมได้เลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อทำถูกนะครับ จากนั้นต่อมา พับตรงนี้ ขึ้นนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นใช้นิ้วดัน ด้านข้างตรงนี้นะครับ ดันไปนะครับ และพับเก็บเข้าไปตามรอยตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ พับเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับ เอาเก็บเข้าไปเลยครับ จากนั้นจะได้แบบนี้นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ต่อมาให้พับด้านข้างนะครับ โดยการ พับเฉียงนะครับ พับทั้งสองข้างเลยนะครับ และทั้งสองด้านเลยนะครับ พับเฉียงทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ จะได้เป็นลักษณะรอยแบบนี้นะครับ ต่อมาให้พับลงมาตามรอยกึ่งกลางตรงนี้เลยนะครับ ตามรอยเลยนะครับ พับเลยนะครับ จากนั้นกางออกนะครับ และต่อมาให้ดันด้านข้างลงมาตามรอยที่เราพับไว้นะครับ และดันข้างบนลงมาด้วยนะครับ และใช้นิ้วดันด้านข้างแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ขั้นตอนนี้จะยากหน่อยนะครับ ดันและพับตรงนี้ให้ตั้งฉากนะครับ เป็นแนวตรงนะครับ และค่อยๆกดลงนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าถูกจะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นทำด้านนี้ด้วยนะครับ ทำเช่นเดิมเลยนะครับ ค่อยๆนะครับ ผมทำได้ทั้งสองข้างแล้วนะครับ ต่อมาให้เราพับปีกขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะครับ พับขึ้นไปเลยนะครับ ตรงนี้มันจะ แหงนขึ้นนะครับ ให้เรากดลงไปตามรอยเลยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ ทำทั้งสองด้านเหมือนเดิมนะครับ ตรงส่วนปีกน่าจะเป็นส่วนที่ยากที่สุดแล้วนะครับสำหรับการทำมังกรสองหัวในคลิปนี้ของผมนะครับ ส่วนปีกเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาให้เรา ใช้นิ้วดันด้านข้างตรงนี้นะครับ สอดเข้าไปและดันลงมานะครับ จากนั้นดันลงมาเรื่อยๆ และจับปลายแหลมนี้ไว้และดึงลงมา และให้เส้นตรงนี้ประกบกับข้างล่างสุดนี่นะครับ ทาบกันแบบนี้นะครับ ให้ทาบกันนะครับ และพับเก็บแล้วกดลงไปเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ทำเหมือนกันเลยครับ ต่อมาเราจะทำเป็นส่วนหัวและส่วนหางนะครับ โดยการ ทั้งสองข้างนี่ที่เป็นสามเหลี่ยมแหลมๆยาวๆนะครับ ให้ ใช้นิ้วดันตรงนี้ไป และ ใช้นิ้วอีกข้างกดลงมา ทั้งอันเลยนะครับ พับลงมาตามรอยให้ประกบกับเส้นข้างล่างเลยนะครับ และดันเก็บเข้าไปเลยนะครับ ทำอย่างนี้เหมือนกันทั้งหมด4ครั้งเลยนะครับ เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อมาให้เราเลือกว่าส่วนไหนจะเป็นส่วนของหัวและส่วนของหางนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนขานะครับ ทั้ง4มุมเลยนะครับ ให้เราเลือกนะครับ จากนั้นเราจะทำส่วนหางก่อนนะครับ ให้เราพับ เฉียงไปนะครับ โดยที่ให้ตรงนี้เป็นขอบเขตนะครับ พับเฉียงไปตามรอยตรงขาเลยนะครับ พับเฉียงไปนะครับ จากนั้นกางออกและ ใช้นิ้วสอดตรงนี้และดัน และพับเก็บเข้าไปตามรอยที่เราพับไว้นะครับ ต่อมา พับเฉียงอีกนะครับ พับลงมาแบบนี้นะครับ จากนั้นทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ใช้นิ้วสอดและดันลงและพับเก็บนะครับ จากนั้นต่อมา ทำตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะพับอย่างนี้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ เป็นส่วนหางนะครับ เพื่อให้มันดู โค้งและสวยงามดีนะครับ ดูเป็นมิตินะครับ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ ส่วนหางนะครับ ต่อมาเราจะทำส่วนขาก่อนนะครับ โดยการพับ มานะครับ และพับเฉียง ให้ประกบกับเส้นรอยตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นทำอย่างนี้ทุกด้านเลยนะครับ พับมาก่อนนะครับ จากนั้นและพับเฉียงนะครับ ตรงนี้จะเป็นขาทั้งสี่ข้างนะครับ ส่วนขาของผมก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราจะทำส่วนหัวกันนะครับ โดยการพับ เฉียงไปนะครับ ตามรอยตรงนี้เลยนะครับ เป็นขอบเขตนะครับ จากนั้นกางออกและเราจะทำการตัดส่วนนี้นะครับ เพื่อจะทำเป็น ให้มันแยกเป็นสองหัวนะครับ ตัดเลยนะครับ ตามรอยกึ่งกลางเลยนะครับ ต่อมา ให้ใช้นิ้วดันด้านล่างนะครับ ดันขึ้นไปนะครับ ตามรอยที่เราพับไว้เมื่อกี้เลยนะครับ และ กดลงนะครับ ทำทั้งสองข้างเลยนะครับ จากนั้นต่อมาให้เราพับเฉียงลงนะครับ ใช้ตรงนี้เส้นตรงนี้เป็นขอบเขตในการพับนะครับ ของส่วนหัวนะครับ และใช้นิ้วดัน ลงมาตามรอยและพับเก็บเหมือนเดิมเลยนะครับ ทั้งสองด้านเหมือนเดิมครับ จากนั้นต่อมาพับเฉียงลงอีกนะครับ ตรงนี้จะทำเป็นส่วนของเขานะครับ เป็นเหมือนหนวดเขามังกรนะครับ หลายๆคนคงจะเคยเห็นนะครับ เป็นเขายาวๆนะครับ จากนั้น กางออกและดันไปและพับเก็บเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมขอพับตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้หัวมันไม่ชิดกันมากเกินไปนะครับ ทำตามผมได้เลยนะครับ ให้มันหันออกหน่อยๆแบบนี้นะครับ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ คือการ เราจะดัดปีกให้โค้งสวยนะครับ ด้วยการ ใช้ปากกาหรือนิ้วก็ได้นะครับ ม้วนปีกลงมานะครับ ม้วนลงมาเลยนะครับ จากนั้นปล่อยเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โค้งสวยเลยนะครับ ทำทั้งสองข้างนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ มังกรสองหัวของผมนะครับ สวยงามมากและเท่มากเลยนะครับ ผมขอตกแต่งอะไรหน่อยนึงนะครับ นิดหน่อยครับ ผมจะเขียนตานะครับ ให้มันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพิ่มความเท่นะครับ <laughs> ของผมก็ประมาณนี้นะครับ ผมเขียนแค่นี้พอนะครับ บางท่านอาจจะเขียน หรือตกแต่งลวดลายตามตัวได้เลยนะครับ ในทุกๆคลิปของผมสามารถตกแต่งได้นะครับ ตามความชอบและความสวยงามเลยนะครับ อันนี้ผมเขียนตาแค่2ดวงตานะครับ บางคนจะเขียนทั้ง4มุมเลยก็ได้นะครับ มันมี2หัวนะครับ ผมทำฉบับ ตัวเล็กไว้ด้วยนะครับ เป็นเวอร์ชั่นจิ๋วนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เท่มากนะครับ ก็จบไปอีกคลิปนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและคอยรับชมคลิปของผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ